Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยและกำลังถูกพูดถึงอย่างลับๆในวงการเทคโนโลยีนั้นก็คือ Nokia Lumia สามร้อย Pro Max รุ่นใหม่ที่เหมือนเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนาน Lumia ที่เคยโด่งดังในอดีตคลิปนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังแบบยาวๆลึกๆเหมือนหลุดออกมาจากห้องแลบไม่ใช่แค่สเปคบนกระดาษแต่เป็นประสบการณ์ความรู้สึกและแนวคิดเบื้องหลังที่ทำให้เครื่องนี้น่าสนใจมากสำหรับคนรักสมาร์ทโฟนจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปในยุคที่โนเกียยังเป็นราชาแห่งโทรศัพท์มือถือ ชื่อ Lumia คือสัญลักษณ์ของดีไซน์ที่แตกต่าง ความแข็งแรงและกล้องที่โดดเด่น Lumia สามร้อย Pro Max เหมือนเป็นการนำจิตวิญญาณนั้นกลับมา แต่ปรับให้เข้ากับยุคปัจจุบันตัวเครื่องถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้น วัสดุโลหะผสมกับกระจกด้านที่ให้สัมผัสหรูแต่ไม่ลื่น สีสันยังคงเอกลักษณ์แบบ Lumia แต่ดูสุขุมและผู้ใหญ่มากขึ้นขอบเครื่องโค้งมนกำลังดีจับถนัดมือถึงจะเป็นรุ่น Pro Max ที่จอใหญ่แต่การกระจายน้ำหนักทำได้ดีทำให้ใช้งานมือเดียวได้ในระดับที่น่าพอใจ ด้านหน้าของ Nokia Lumia สามร้อย Pro Max มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ที่เน้นความคมชัด สีสันสดแต่ไม่เวอร์เกินจริงการแสดงผลดูสบายตาเหมาะกับการดูวิดีโอเล่นเกม หรือแม้แต่การอ่านบทความยาวๆ ในตอนกลางคืนความสว่างหน้าจอทำได้ดีมากใช้กลางแจ้งก็ยังเห็นชัดการปรับแสงอัตโนมัติทำงานฉลาดไม่สว่างหรือมืดเกินไปในสถานการณ์ต่างๆ สิ่งที่แฟนๆ Lumia คิดถึงมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องกล้อง และใน Lumia สามร้อย Pro Max เรื่องนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญกล้องหลังถูกพัฒนาให้รองรับการถ่ายภาพที่เน้นความเป็นธรรมชาติ รายละเอียดสูงและการจัดการแสงที่แม่นยำภาพถ่ายกลางวันให้สีที่ใกล้เคียงของจริง มีมิติและเก็บรายละเอียดได้ดีมากส่วนการถ่ายกลางคืนทำได้น่าประทับใจ ลด noise ได้ดีแสงไฟไม่แตกง่ายภาพยังคงคมและมีอารมณ์ไม่ใช่แค่สว่างอย่างเดียวแต่ดูสวยจริง กล้องหน้าก็ไม่ธรรมดาเหมาะกับสายเซลฟี่และสายคอนเทนต์ วิดีโอคอลคมชัดผิวดูเป็นธรรมชาติไม่เนียนจนหลอกตาการถ่ายวิดีโอให้ความนิ่งและสีสันที่สม่ำเสมอ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากทำคลิปลงโซเชียลหรือ YouTube แบบไม่ต้องปรับแต่งเยอะ ในด้านประสิทธิภาพ Nokia Lumia สามร้อย Pro Max ถูกวางตำแหน่งให้เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธง การใช้งานทั่วไปลื่นไหลมากเปิดแอปสลับแอปเล่นเกมกราฟิกสูงก็ทำได้ดีไม่มีอาการหน่วงให้เห็นการจัดการความร้อนถือว่าทำได้ดี ตัวเครื่องไม่ร้อนเร็วแม้ใช้งานต่อเนื่องนานนานเหมาะกับคนที่ใช้มือถือทั้งวันทั้งทำงานและความบันเทิง ระบบปฏิบัติการถูกปรับแต่งมาให้ใช้งานง่าย เน้นความเรียบสะอาดและเสถียรอินเทอร์เฟซดูไม่รกใช้งานได้ทันทีแม้ไม่เคยใช้มาก่อน ฟีเจอร์ต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเหมาะกับทั้งผู้ใช้ทั่วไปและคนที่ชอบปรับแต่งเล็กๆ น้อยๆ ด้วยตัวเองความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่โนเกียให้ความสำคัญมีระบบสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าที่ทำงานรวดเร็วและแม่นยำ แบตเตอรี่ของ Lumia สามร้อย Pro Max ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นใช้งานได้ยาวนานตลอดวันแบบสบายๆ แม้จะใช้งานหนักทั้งดูวิดีโอเล่นเกมและถ่ายรูปการจัดการพลังงานทำได้ดีมากโหมดประหยัดพลังงานช่วยยืดอายุการใช้งานได้จริง การชาร์จทำได้รวดเร็วไม่ต้องรอนานเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่เวลาเป็นเรื่องสำคัญ ในด้านเสียง Nokia รุ่นนี้ให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ลำโพงเสียงดังฟังชัดมีมิติดูหนังหรือฟังเพลงได้อรรถรสเสียงสนทนาชัดเจนไม่มีเสียงแตกหรือเบาเกินไปใครที่ชอบฟังเพลงหรือพอดแคสต์ผ่านมือถือจะรู้สึกได้ถึงคุณภาพที่ Nokia ตั้งใจใส่เข้ามา อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Lumia สามร้อย Pro Max น่าสนใจคือแนวคิดของแบรนด์ที่เน้นความทนทานและการใช้งานระยะยาว ตัวเครื่องดูแข็งแรงงานประกอบแน่นให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ เหมาะกับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนมือถือบ่อยๆ แต่อยากได้เครื่องที่ใช้งานได้ยาวและไว้ใจได้ เมื่อมองภาพรวม Nokia Lumia สามร้อย Pro Max ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟนธรรมดาแต่เหมือนเป็นการประกาศว่าชื่อ Nokia และ Lumia ยังมีที่ยืนในใจผู้ใช้ด้วยการผสมผสานดีไซน์ความแรงกล้องคุณภาพ และประสบการณ์ใช้งานที่ลงตัวรุ่นนี้เหมาะกับทั้งแฟน Nokia รุ่นเก่า และผู้ใช้ใหม่ที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่แตกต่างจากตลาดทั่วไป ถ้าคุณกำลังคิดถึงมือถือที่มีเรื่องราว มีเอกลักษณ์และให้ประสบการณ์ใช้งานที่ครบเครื่อง Nokia Lumia สามร้อย Pro Max คือชื่อที่ควรเก็บไว้พิจารณาอย่างจริงจัง คลิปนี้ผมตั้งใจเล่าให้ฟังแบบลึกๆเหมือนคุยกันยาวๆ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพและตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวสมาร์ทโฟนใหม่ๆแบบลับๆยาวๆแบบนี้แล้วเจอกันคลิปหน้า